ผักชีไทยค่ะ ก็คะน้าปลูกในน้ำ ไม่ใช่ปุ๋ย เพิ่งเริ่มหัดปลูกค่ะ แล้วก็คะน้าเหมือนกัน อันนี้เพิ่ง ลงเพาะเอ่อ พริก ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะเขือ อันนี้ก็มะเขือเพิ่งเพาะได้วันสองวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ผักชีไทย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ่อสลัด ร็อกเก็ต อันนี้ก็คะน้าเริ่มโตแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ หัดปลูกเขาเรียกอะไรนะไอ้ไมโครกรีนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ชีไทย อันนี้ก็คะน้าเหมือนกัน ต้องเอาไว้สูงเพราะว่าหอยทากเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ต สลัด อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะเอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นใบแมงลัก อันนี้ก็จะเป็นคะน้า คะน้าไม่ได้ปลูกในดินนะ ปลูกในน้ำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไมโครกรีนค่ะ รู้สึกว่าจะเอ่ออะไรนะต้นเอ่อ บรอกโคลี บรอกโคลีอ่อน สวนเล็กๆ ทำเป็นไอ้ greenhouse เล็กๆหลังบ้าน อันนี้ก็เป็น ผักชีไทยอีกเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าจะลงผักชีไทยเยอะมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเพิ่งลงเมื่อวานนี้ รู้สึกว่าจะเป็นผักบุ้ง ไม่รู้จะเกิดให้หรือเปล่า เพิ่งหัดปลูกค่ะ เพิ่งหัดปลูกนี่ก็จะเป็น greenhouse เล็กๆ หัดทำไว้